เ็นเนี่ยแบบที่อยู่หลวงเขาบางวะเนี่ยแหละนี้เป็เน,นลบป่ารับป่าของสบายดีทุกคนวิดีโอนี้ปารับดินพาทุกคนมาที่บ้านหนองด้วงเมืองสีโคตาบอกนะคอนหลวงวี่จัน์วิดีโอนี้ปารับดินจะพาทุกคนไปย่างเลาะบึงตลาดแรลงหนองด้วงแห่งนี้ หลังจากยางเลาะเบิงตลาดแรงนองดวงแห่นี้แล้วเดี๋ยวประด,ดินจะพาทุกคนไปยางเลาะเบิงตลาดกกโพอยู่ที่บ้านไต่น้อยเมืองสีโคตาบองนครหลงวิจิตรเช่นเดียวกัน,นบรรยากาศที่ตลาดจะเป็นใจนั่นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลอของกิ่นซุปประด,ดินมาใน,นแต่ลในตลาดเขาจะมีขายข,ายของกินซุปวะอาจจะบม่มีขายของกินซุปก็ได้ในตลาดแต่ว่าเห็นคนมีขายอยู่บนทางเข้าตลาดนีเดี๋ยวจะลอง เข้าไปเบิงในตลาดนะเข้าทางใดนนะอันนี้ก็จะเป็นตัวตลาดนะพี่บอกหอเหล่าเบิงในตลาดนะเป็นจังไห ก็เป็นตลาดที่ใหญ่เลยนี่เป็นตลาดที่ใหญ่เติบเลยนี่จะขายพวกดเดี๋ยวจะลองไปลเลาะบนแถวตลาดสดก่อน อันนี้เป็นแถวเขาจะขายเป็นพวกของสดนะครับเป็นพวกพักพวกซีนพวกกว่าขายทางนี้ก็เป็นตลาดที่ขายซีนใหญ่เลยมีขายสินหรอมีขายสิ้นหรอเป็นการแดะนี่น่าจะเป็นสิ้นวัวแดงๆขายซีนหลาย,ย่ายเลยนี่ ลายปลาตลาดคุนต้องคนะแนนเจสิกินทุกคนเป็นพักเป็นนี่เป็นนอไม้อันนี้น่าจะเป็นนกนะน,นก่ะเม่นแล้วนกกระดาอ๋อเราเบิ่งกันเดน,นี่พวกไก่พวกเป็ด ตลาดสดพื้นกับสีเตี้ยๆในเนาะเรื่องปกตินี่เป็นไก่ลาดหรอไก่โตเท่าไห <50. S 1> ร่โลหล้าสิบไก่เป็นโลอ่ะแม่ครับเป็นโลโอ้โหไก่ลาดบางแต่แซ่บเนาะไก่ลาดเดี๋ยวือหน้ามาซื้อซอยเด้อพักกูดทุกคนพักกูด นี่เป็นกบปลานี่ปลานี่แซ่บและปลานี่นี่เขาจะขายปลาปลาทุบตึกเ,เลยนี่นอนนี่ก็แซ่บๆซ่บต้มไอต้ม อายุของกินเต็มทุกคนเมื่อึดนนะไปตลาดใดก็มีเต็มแล้วตลาดอยู่บ้านเฮาน่ะมีตลาดหล,ลายยเลยมีตลาดเกือบทุกหมู่บ้านเลยบางบ้านบ่นมีตลาดมันก็มีแบบว่าขายอยู่ตามหน้าเฮือนบอ่ออย่างีล้สิ่นนะะขายอยู่ตามทางบอ่อเป็นพักเป็นนี้เป็นซีนเป็นปลา บ้านเฮาบ่ามีทะเลแต่กะอาหารทะเลก็มีบออึดทุกคนเป็นกุ้งเป็นปูเป็นหอยเป็นปลาหมึกมีหมดนะ่ะอันนี้ก็จะขายผักผักสดกสดซีลาว ีอาหารทะเลกุ้งตัวบางใหญ่อันนี้ขายน้วยเท่าไหร่ไช้เป็นน้วยปะ และหลังจากตลาดแรงนองดวงแล้วตอนนี้ปรารบินก็พาทุกคนมาที่บ้านไต่น้อยเมืองสีโคตาบองนาะคนหลวงวิ่งจันเช่นเดียวกันนะถนนชน,นีจะเป็นถนนสุภานุวงศ์เป็นถนนที่ตัดจากสนามบินเข้าไปหาตัวเมืองนะทุกคนแล้วเดี๋ยวปรารบินจะพาทุกคนไปเบืองบรรยากาศที่ตลาดกกโพที่บ้านไต่น้อยแห่งนี้เนาะถึงคนบรรยากาศที่ตลาดจะเป็นขนาดนั้นก็ไปติดตามชมพร้อมๆกันเ้อ ที่ปาร์ติลินก็ได้เดินทางมาฮอดตลาดโกโคเป็นเชีโขดเว้นเดินทางยางมาทุกคนฮอดตลาดโกโคเป็นเชียบโอดเนาะก็ม่เคยมาจากเชือตลาดแห่งนี้นะเดี๋ยวปาร์ติลินจะลองยางไปลองเบิ่งนะอันนี่เป็นขนมอันนี้ขายจาังไรอังนนค่ะร้อยเก็บ เนียงนบเนียงเป็นเนี่ยงแบบที่อยู่หลวงเข้าบางวะแน่ยและอ๋อขายจังไใดอันนี้ขายเป็นฟงต0งห้าพันวะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเบิ้งนี่เป็นด้านหน้าของตลาดโกโก้แมนบอลตลาดโกโก้ มีพวกของหวานขี้วก้วอเรามดเราดคมีข่วอ่งหวานมีอย่างไยอยู่ในชุกก็ม,ปปมีอยู่นี่ลาบอันนี้มันลาบป,ป่าอากุกก็ปปมีนะ

พาราดินพกินดิบทุกคนก,ก็จะกินกระสุน

ตัวเขาแบากั้ตลอู่นอันนี้มาคุกเนาะลง้าบางเลื่อนมาคุกคนยังจันเื่องเกียงใหญ่ นี่ก็จะเป็นตลาดกบโคทุกคนปาร์ติินก็หาก็ได้มาทางทารินนี่แหละเมื่อก่อนนั้นปาร์ติินก็บอกหู้จะมาตอนนี้ท่านเพิ่นมีตลาดน่ะสิน่ะข้าพระพุ้ย,ยังประธานด้กดติดตามให้ปาร์ตินเพื่อมไปยืมกดติดตามให้ปาร์ตินแต่เด้อก็เดี๋ยวปาร์ตินจะลาคลิปแต่เพียงเท่าน,นี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งสบายดี